ครับหลังจากที่ เอ่อ เจ้าหน้าที่เขามาตรวจเมื่อวานนี้ทางทางร้านเราเนี่ย เอ่อจะได้ไปมีมีการเปิดเกินเวลามีการส่งเสียงดังให้รอบบ้านนะครับทางปกติเนี่ย็
ก ไม่ได้เปิดเกินเวลาครับเวลาประมาณ
อืม
น่าจะสามทุ่ม เศษเศษนิดๆเนี่ยครับเมื่อคืนนะครับไม่แล้วก็ไม่ได้ส่งเสียงดังไม่ได้มีดนตรี
อืม ครับ
หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ก็เปิดให้ลูกค้านั่งกิน
ในช่วงโควิดมาเนี่ยเราเราไม่ได้เปิดเพลงแล้วใช่ไหมฮะ
แจ่วฮ้อนนะครับ ครับ ไม่ได้เล่นดนตรีหรือมีเสียงเอะอะรบกวนอะไรทั้งนั้นนะครับ
อืม
ครับ
ครับก็ปิดปกติ
ครับผม
ครับเคยมันมีลูกค้ามีมีลูกค้าคนอื่นมาแล้วมาขอ มีแอลกอฮอล์ขอดื่มเบียร์ขออะไรขอมีมีมีมาถามไหมครับพี่
ก็มีบ้างตามตามปกติครับอันนี้เราก็ ต้องยอมรับกันแบบตรงๆนะครับ
อืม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 
<laughs> ว่าเราไม่ได้โกหกอยู่แล้วอันนี้
ครับครับอ๋อโอเค
ครับ ครับมีบ้างครับ
ส่วนส่วนส่งเสียงดังก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ
อ่าแล้วแล้วใบใบอนุญาตนี่เห็นว่า มันมันขาดในช่วงโควิดพอดีจะเราจะมีมีแนวไปต่อยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับก็เนี่ยครับก็ว่าจะไปต่ออยู่ช่วงช่วงหลังหลังโควิดนะครับอ่าขออนุญาต
ครับครับ อืม
ถูกต้องตามระเบียบนะครับ
ครับครับครับโอเคครับ
ครับ